Hejsan hejsan, välkomna till min kanal. Hoppas allt är bra med er. วันนี้นะคะอันจะมาพูดถึงประโยคนึงในภาษาสวีดิชที่ใครหลายๆคนเนี่ยก็จำเป็นต้องใช้ค่ะ แม้แต่แอนเนี่ยอยู่ประเทศสวีเดนเนี่ยแอนก็ยังใช้บ่อยเลยนะคะ ก็คือประโยคที่ว่าฉันเครียดนั่นเองค่ะ ก่อนที่แอนจะมาพูดถึงคำนี้นะคะแอนก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้แอนด้วยนะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงคำว่าความเครียดหรือว่าเครียดในภาษาสวีดิชกันค่ะ ชาวสวีเดนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ค่อนข้างเหมือนกับว่าเครียดแล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่า depressed เหมือนแบบซึมเศร้าใช่ไหมแล้วประโยคนี้จะเป็นประโยคที่ค่อนข้างแบบไม่ถือกับเป็น popular เนาะแต่ว่าคือโดยทั่วไปอ่ะคนก็จะพูดคำนี้นะคะก็คือคำว่า stress stress คำนี้นะคะก็จะเป็นคำนามค่ะ substantiv นะคะก็จะแปลว่าความเครียดนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะพูดว่าเรารู้สึกใช่ไหมคะ เราก็จะต้องพูดว่า stressad stressad ก็จะกลายเป็นคำคุณศัพท์หรือว่า adjective ในภาษาสวีดิชนั่นเองค่ะ พูดง่ายๆ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะพูดว่าฉันเนี่ยรู้สึกเครียดหรือว่าฉันเครียดใช่ไหมคะ เราก็จะพูดว่า jag är stressad Jag är stressad ก็จะหมายความว่าฉันเนี่ยรู้สึกหรือว่าฉันเนี่ยเครียดนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดใครจำไม่ได้เนาะว่าคำนี้เนี่ยพูดว่ายังไงใช่ไหม คือแบบว่ามันเราก็จำเป็นภาษาไทยอะคำว่า stress ที่มาจากภาษาอังกฤษใช่ไหม ส่วนคำว่าสัตว์ก็คือแบบสัตว์อย่างเงี้ย stressad ประมาณนี้นั่นเองค่ะ Jag är stressad Jag är stressad ก็จะแปลว่าฉันเครียดนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่อยากจะพูดว่า jag är stressad เราก็อาจจะพูดว่า jag känner mig stressad Jag känner mig stressad ก็จะแปลว่าฉันเนี่ยรู้สึกเครียดนั่นเองค่ะ และถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะเน้นใช่ไหมคะว่าเราเนี่ยรู้สึกเครียดหรือว่าอาจจะเป็นแบบกังวลอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ตลอดเวลาเนี่ยเราก็อาจจะพูดในภาษาสวีดิชว่า Jag känner mig hela tiden stressad Jag känner mig hela tiden stressad ก็จะแปลว่าฉันเนี่ยรู้สึกเครียดตลอดเวลานั่นเองค่ะ ในประเทศสวีเดนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยรู้สึกเครียดใช่ไหมคะ เราเนี่ยสามารถโทรไปเหมือนแบบเป็นสายด่วนได้ เหมือนไปปรึกษาเกี่ยวกับความเครียดของเรา หรือแม้แต่บางคนที่รู้สึกว่าเครียดมากๆ อยากจะฆ่าตัวตายเนี่ยก็จะมีสายด่วนที่เกี่ยวกับเหมือนแบบว่าให้คำปรึกษา เวลาเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะฆ่าตัวตายหรือว่าเราหาทางอื่นไปไม่ได้แล้วอะไรแบบนี้นั่นเองค่ะ เราก็สามารถโทรไปได้ที่เบอร์ 1177 ค่ะ แล้วก็ไปปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาความเครียดของเราค่ะ และเบอร์นี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นเบอร์โดยตรงกับ Vårdcentral ก็คือเป็นแบบว่าเกี่ยวกับสายด่วนสุขภาพอะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะ การให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการลดความเครียดเนี่ยเราก็จะเรียกว่า Råd för minskad stress Råd för minska stress ก็จะหมายความว่าการที่เหมือนให้คำปรึกษาเพื่อที่จะลดความเครียดนั่นเองค่ะคำว่า råd คำนี้นะคะก็จะแปลเหมือนกับว่าคำแนะนำหรือว่าคำปรึกษานั่นเองค่ะ Förminskat คำนี้นะคะ minskat ก็จะแปลว่าลดนั่นเองค่ะ ลดลงลดจำนวนลงนะคะ ส่วนคำว่า stress ตัวนี้นะคะก็จะแปลว่าความเครียดที่เป็นคำนามนั่นเองค่ะและจะมีคำพูดอยู่ประโยคนึงนะคะ ในภาษาสวีดิชเนี่ยก็คือ Du kan vara stressad utan att veta om det. Du kan vara stressad utan att veta om det ในประโยคนี้นะคะก็จะหมายความว่าเราหรือว่าเธอเนี่ยสามารถมีความเครียดได้โดยที่เราไม่รู้ตัวนั่นเองค่ะ อีกประโยคนึงนะคะที่เราเนี่ยสามารถนำไปพูดได้ก็คือประโยคที่ว่าฉันจะทำยังไงดีถ้าฉันเนี่ยเครียดใช่ไหมคะ เราก็อาจจะพูดว่า Vad kan jag göra om jag är stressad? Vad kan jag göra om jag är stressad? ก็จะหมายความว่าฉันเนี่ยจะทำยังไงหรือทำอะไร ถ้าเกิดว่าฉันเนี่ยเครียดนั่นเองค่ะ เหมือนถ้าเกิดว่าเราอยากจะไปปรึกษาเพื่อนอะไรแบบนี้เราก็จะใช้ประโยคนี้ได้เลยค่ะ Vad kan jag göra om jag är stressad? นั่นเองค่ะ จะมีข้อสังเกตนะคะในการออกเสียงคำว่า vad คำนี้นะคะก็คือ v a d ใช่ไหมคะ vad จะแปลว่า what หรือว่าอะไรใช่ไหมคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเหมือนพูดในชีวิตประจำวันจริงๆอ่ะเราจะไม่ได้ออกเสียงว่า what เลยทีเดียว เหมือนแบบว่าชาวสวีเดนจะออกเสียงแค่ vad นั่นเองค่ะ Vad kan jag göra om คือเราไม่ได้แบบออกเสียงเต็มประโยคนั่นเองค่ะ เวลาที่เราเครียดใช่ไหมคะ นอกเหนือจากการที่เราเนี่ยจะพูดว่า Jag är stressad. Jag är stressad หรือ Jag känner mig stressad. Jag känner mig stressad เราก็อาจจะพูดว่า Jag upplever stress. Jag upplever stress ก็จะหมายความว่าฉันเนี่ยมีความรู้สึกหรือว่ามีเหมือนกับว่าคิดว่าฉันเนี่ยมีความเครียดก็ได้เหมือนกันค่ะ ในที่นี้นะคะแอนใช้คำว่า upplever ในภาษา Swedish ใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่สิ ในภาษาไทยเนี่ยมันก็จะแปลว่าคิดหรือว่ามีประสบการณ์นั่นเองค่ะ ถ้าเป็นในภาษาอังกฤษก็คือ experience ก็คือ I experience stress นั่นเองค่ะ ก็คือฉันเนี่ยมีความรู้สึกว่าฉันเนี่ยมีความเครียดอะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะแล้วเพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะคะ อย่างเช่นประโยคแรกใช่ไหมคะ Jag är stressad คำนี้นะคะ stressad เนี่ยก็จะเป็น adjective ค่ะ ส่วนประโยคที่ว่า jag känner mig stressad คำนี้นะคะก็จะเป็น adjective เหมือนกัน แต่ประโยคที่ 3 นะคะ อันจะพูดว่า Jag upplever stress ก็คือ jag เป็นประธานใช่ไหมคะ ส่วนคำว่า upplever จะเป็นกริยา แล้วก็ตามด้วยคำนามก็คือ stress นั่นเองค่ะ เราจะไม่พูดว่า jag upplever stressad นั่นเองค่ะ สรุปง่ายๆนะคะ ในภาษาสวีดิชเนี่ยคำว่าความเครียดที่เป็นคำนามนะคะ เราจะใช้คำว่า stress stress ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นความรู้สึกหรือว่าเป็นคำคุณศัพท์ใช่ไหมคะ เราก็จะใช้คำว่า stressad stressad นั่นเองค่ะ อันหวังว่าคลิปนี้นะคะก็คงจะเป็นประโยชน์ต่อใครหลาย ๆ คนค่ะ ที่รู้สึกกำลังเครียดอยู่ตอนนี้ที่ประเทศสวีเดนนะคะ เพราะว่าเหมือนตอนที่แอนย้ายไปใหม่ ๆ เนี่ยแอนก็รู้สึกเครียดเหมือนกันค่ะ เพราะว่าพูดภาษาสวีดิชก็ไม่ได้ culture วัฒนธรรมก็แตกต่างกับประเทศไทยใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะบอกเพื่อนชาวสวีดิชว่าเครียดเนี่ยก็ลองนำประโยคเหล่านี้ไปใช้ได้ค่ะ ยังไงแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปดูตัวอย่างประโยคเพิ่มเติมเนี่ยก็เข้าไปอ่านได้ใน Anne's Channel Blog นะคะ เดี๋ยวแอนจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปค่ะ เพื่อนๆเนี่ยก็อย่าลืมนำไปใช้กันนะคะ ยังไงแล้วเนี่ยวันนี้แอนขอตัวลาไปก่อนแล้ว Vi ses nästa gång. Hej då!